เอามาเอาเนื้อมาเอาเนื้อกับทีมงาน ปิดประตูให้แน่นั่น
เด้เลยได้ได้วิบากเลยได้วิบากไปเอาได้
เอาเนื้อไม่เอาเนื้อไม่ไหม้สดๆเลย
ไปขึ้นเขา
โอ้ย
เอาอีกแล้ว
บริมาโดนนะเลย
เขาจะไปเก็บบ่
คือถอดเพิ่นห้อยห้อยจม
มารถไปมามาหาเบื่อน้ำ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
โอ้ย
เฮ็ดแก้วให้ลูกค้าซีมของแท้อย่างเดียว
ดีแท้ๆเลย ดีแท้ๆเลย
เขาบ่ถึงกันเหรอเว้ย
ย่างเดาไปเลย
ผมจะยังเดา
เพราะว่าเขาเอาอันนั้นออกหลังเนี่ย
เนี่ยงามไม่ไหมสดที่แล้วหัน
ต้มไปต้มกินได้ร้ายล่ะ
โอ้
สแกนสแกนใช่ไหมเขา ยังไงก็การกับหางเดี๋ยว
อาหารเมื่อไหร่วะ
เอาที่ไรตีสแกนร้อยหนึ่ง
ว่าสมอง
ขาหางเป็นหมดแล้วไหม
พูดสดๆเลยเนื้อเราแก้ว
อืม
มันมันเยอะมันขึ้นมัน
กระโดนแท้ไหมมือนี่
โอ้โอ้
นี่ของแท้
เป็นไม้สดเลยพี่น้องวะ
ร้อยหนึ่ง
มาชิมมาชิมมาชิมมึง
สิไหมแน่
มาชิมมาชิมให้เพิ่นแน่นี่
อะไรนะอะไรนะ
โอ
นี่ไปชิมชิม้นั่งพวก
ย
พอได้อ้าย
อะไร
เอาเอาโลหนึ่งโลหนึ่งครับผมอื้อหือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแม่
เห็นเบานาแล้ว
โอ้ยมันเสเทบีสดๆแต่ผม
เออบ่กินดิบเบิ่งหน้าตาบ่คือ
นัวปะ
โอ้ผมผมแสบเลยครับเลย
นัวปะ
อื้อหือ
หน้าตานะบ่ให้เลยว่าบ่กินดิบ
เออ
อย่างอื่นไม่ต้องลวก
เอ้ย
คือบ่เอากบมาฝากฮะ
บ่ตกเลยแหงกันคืนอยู่
อันนี้ อันนี้ปอแปะปอแปะให้พ่อให้หวนเอ้า
นี่ยังบ่ตกเลยมาหอดนี่เอาเปียก เบิดเอา
บอกนี่นี่ปอแปะปอ้แปะ
โอ ตับตับตับอื้อหือ
เห็นแรงกับของกูว่าเอาจัดไปจัดไป
เดี๋ยวสังโก้ไม่มันจูเวิง
หันหน้ามา มาจูมาจูห้วย
เข้าร้านบกินลิฟ
บ่กินดิบ แต่หัวเนาะเบิ่งหน้าตาแล้วบ่ให้
เออ ข้างในข้างใน
แจ๋ว
โอ้ย เสือก็มี
อ้าวบุตน
สามสิบกี่โซ่นี่เนาะ
โอ้นุ่มนุ่มนุ่ม
อืม
นุ่มดีปะรอบนี้ได้กระโดดมาสิบโตยังวะ
อืม
แต่หัวก็โดนน่ะไข่อยู่เลยเนาะ
แคนอันตันเลย
แจ๋วป้ามึงล่ะ
หลายเลยนี่
อู้
จังหวัดปะ
ผมจนอันนี้ข้อ
เอา ลำ
อืม
ตัดกันเองกันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ธรรมดาบอกขายสามร้อย
ติไอ้
เอาเกี่ยวยังมันตก
โว้วเดี๋ยวเลย
เอาเอาเพิ่นยังว่าเอาเอา
เอาน้ำเย็นเย็นกินไป
อยู่ในถังนั่นอ้าย
ไปไงมาไปว่าต้องเดี๋ยวไปส่งหมู
แน่นั่นแน่นั่นถังเปิดเอาโลด
บ่มีหรอกไอ้ายมีแต่ผักบุ้ง
ไปส่งหมูมามึง
บ่
เออ
ไอ้ติดไปเฮ็ดงานนำบ่
ไป
อืม
เข้าละ
เอียงผาขี้ริ้ววะนี่
อืม
มือหน้าข่อยยัง
แซ่บเด้อ
พี่เอาถุงใส่
บ่บ่ค่อยสู้ผาขี้ริ้วลองเบิ่งนะบ้านเนาะ
ไม่ได้นะ
อ้าว
วันนี้แถมหม่าม
ครับโอ้ ขอบคุณเหรออืม
ไม่เอาเขาทำงาน
หาหมามไปให้เจฝน
อืมครับครับ
พลังไม่เอาเขาอ่ะ
ให้เจฝนออม
ไม่มีจ้า
ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
ออมแล้วเอามาฝากให้นะ
<laughs> โอ้น้องฝากความโอ้ยไปลวก ตัวคนบ่กินดิบ
แต่ที่ต้นศาสตร์
เออ
เนี่ย
นึกว่าเมืองหน้าตาเราบ่ให้
อืมมันมันขึ้นใจเขียนว่ากินดิบเบิด
กินแต่ใส่วะ
ไก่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 แห้งมาก
อืมเปล่า
บอกบอกอายไว้หลาย
โอ้
แอนมันมาโรงพยาบาล
โรงเรียน
ส่งลูกไปเสี่ยง
โรงโรงเรียนราชภัฏนี่โรงเรียน
เอาเงินมายืมของเสี่ยงเด้อ
ราชภัฏลูกสาวสบาย
ก็ก็
ไปได้วิทยามาไว้นำ
เสามา
อ้าว
นึกว่า
บริโภคเส้นมันแม่
ให้ประกันระหว่างเลยเนี่ยจะไปก็เก่าหมดเลย
ไปก็ออนไลน์เอาเฮ็ดงานออนไลน์
มันสบายอยู่เลย
ไม่ได้เฮ็ดยากแต่กี้
จะไปซอยร้ายเด้อมวนอันตรายเลย
แต่กี้ต้องเที่ยวคืนเที่ยวลง
คนที่
ครับผมครับผม
พออันกระโดนกระโดนนี่สิเป็นตับหน่อย
ครับครับ ครับครับโอ้ยเนื้องามสดๆใหม่ๆเนาะหืม
ร้านตั้งอยู่ไสก็บอกพิกัดตำแหน่งนะ
เอาอยู่เอาเรื่องว่าคือว่า
โอ้อ่าแล้วบอกไหม
ไป
ร้านอยู่ไอ้ตำบลลอนจิก
ผมตั้งเยี่ยวหัวมัน
นิ่มถนนดำ
แถมให้อยู่เด้อจ้าเด้อนี่
ครับ
เส้นไปอ่างศิลาบ่
ครับผมครับผมโอ้ขอบคุณหลายครับผมสร้างไปอะตำบลอ่างศิลาอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องเขียงพอ
เนี่ยขนมหัวหวานหัวเลย
เขียง
โอ้ย
พอแสวงต้นคูน
เอา
อ้าวเขียงนี่
มันต้องหัวไหลมันจะไป
โอ้ปักลอยหนึ่งเลยมัน
เอาร้อยเดียวพอเอาเลย
อืมนี่สมมติ
บ่ ถ้าเมียกินกรูมันอยู่สามปีก็เบิดเลย
บ่เจ้าพ่อกินย่อยนะ
สมองสมองกูก็กินหวาน
แล้วมันไม่สมองบ่
กินสมองมันหวาน
บ่ได้บอกเลิกปานนั้น
อ่ะ
มึง
เพื่อสดให้สองเด้อ
ว่า
ครับผมครับผม
บ่แม่นแล้วบ่มี
ขอบคุณหลายๆครับผม
อันนี้เพื่อ
ผมไม่สมองเลย
เพื่อ
นี่สมอง
อย่างละสอง
โอ้
สรุปแล้วมึงเอายังครับหลาน
เอาได้ไร
เจ้าตีนเอายัง
เอาไปดีกว่า
เออ
สองร้อยแล้ว
แล้ว
เอาไปเอาตัว
โอ้ย
จำอีกจำอีก
อ่าค่ะแม่พ่อแสวงขอบคุณค่ะ
จำจำโอ้แสบแสบ อืม
ให้อ้ายแล้วไปสองงานแถม
นี่นะมาสื่อกู
ให้เราไปลงขีบ
เอ็ดออกมาและค่ะ
มาสื่อกูแจ้งกันนี่นะมาเอาตีนเอาหนังเลย
ปลาดิปลาดิ
มามามา ค่ะค่ะ
ร้อยห้าสิบ
หกขีด
แจ้ววังสิบอก
พยาบาลโคก
กว่า
พอแล้ว
สะอาด
เอาแม่หัวหน้าตี
บ่ละ
มามัน
อีหยัง
เอาอยู่ป่ะ
ย่างย่างย่างผมผมหลายอยู่มันจะกินหมูนะ
แหน่ไม่บอกหาแต่นั่นนะ
มานามานาก่อน
เงา
เออถามซื้อ
ไปถามมันเนี่ยมันสั่งให้เราห่วยสั่งเป็นสั่ง
พยาบาลเดี๋ยวเป็นเบอร์
มีดแล้วสิจิ้มมัน
พยาบาลโคกสะอาดสองโลเดี๋ยวเข้ามาเอา
เออกินหมูนะ เอาเลยไอ้เรียบร้อยแล้วคือ
หน้าร้านนี่ได้
จ้าจ้าจ้าเพราะมันลื่นนั่นแหละมันนั้นข่อยเมาแล้วข่อยก็นอกลงหัน
โอ้เมาแล้วก็นอกแล้ว
เมาดองยา
สิคุ้มตาเขียวนั่นบ่สิคุ้มตาเขียวอันหนึ่งบ่
ห่างแล้ว
เออ
ห่างแล้ว
งานแล้วกันบ่
บ่จักบ่จักดองยาบ่จักสีบ่จักเบียร์ข่อยก็เลยนอกลงหัน
สงกรานต์มาหันบ่
ที่ซ่อมแล้วพ่อแล้ว
สามแล้วห่างแล้วที่หอย
เอาไว้ มันได้จะมาพอดีเลยมาป้าหรอแต่จะมาพอดีเลย
โอ้
อืม เออ กินผู้เดียวนั่นละ
มีแต่เออก็มือดีเออ
ไอ้ตับ
เออเออ
ตับตับไอ้ตับโอ้ยมีพันบ่อมมีพันบ่อมบ่อุ้ยสบาย
สามสิบกี่พันตับ
สามสิบสี่พันตับ
อืม
อืม
โอ้ย
โอ้ยใบอ่อนได้เด้อของแท้ของแท้คือกัน
อืม
แท้อยู่ที่กันแท้เดี๋ยวนะใส่หันเดี๋ยวเอามาก่อนหันเนื้อมาให้ก่อน
มันเข้มแห้งเว้ย
เกี่ยมบ่เกี่ยมลงอีก
อันนี้
โอ้ยสะสายใหญ่อย่างนะ
บ่แม่นจั่งซั้นดอก
ว่ามันต้องเกลือกได้บ่เอาเกลือกก่อนนี่
อืมหม้อน้อยก็ต้ม
เอาตัวนี้มันเกลือกเออ นี่มันเกลือกไว้มันหน่อยเกลือกต้มเออเกลือกไว้
เมื่อหน่อยคือตุ่มเนาะ
อันนี้ผมแสบไปดี
แม่นเสือ
ด้วย
น้ำมันมันนี่
มะพร้าวมันบ่
ก็ก็เอาแมวละ
น้ำมันมันแม่น
สิบ่เลยสุดยอดนี่
อืมจัดอยู่จัดอยู่
จับจับจับ
มะพร้าว
เอาไว้
น้ำมันมันแม่น
อืมคือก็เอินอหย่างนั้นเนี่ย
เพิ่มไขมัน
อืมอยู่รถมันเนี่ย
เนี่ยจำไรกูตันมัน
อืมนุ่มกลมกล่อม
พ่นอย่างเลยเหรอ
โอเคเดี๋ยวใส่กันนะ บางๆเลยดิงอใส่กันเด้
อืม
ลูกพี่เขาไปใส่เลยไอ้หลาน
ไป
ผู้เบิร์นลูกพี่เขาเนี่ย
ไป
ไม่ไพ่ปะ
อืมเอิญเราว่า
บ่เห็นได้บ่
โทรเอิญเราแล้วหัน
ฮะ
แล้วเรากินเขาวอิ่ม
บ่รอดบ่
เนี่ย
โอ้แล้วหนักแห้งสามมือสี่มือแล้วว่ะ
คืนบ่แม่นบ่ก็หมวนลุงกลแม่นบ่ลุงหลาน
เออ
มาเกือบบ่ได้
อยู่ไส
แตะมือลาบปะตองก็ข่อย
อืมมื้อคืนมีอีก
บ่ว่างบ่ว่างกูไปเฮ็ดอยู่
เจ้าไปจัดอีก
เจ้าบ่อยู่เถียงพ่อแย่นมื้อคืนข้อยก็กลายมาบ่แม่นบ้านสองทุ่มข้อยกลายออกจากเจ้าแม่นบ่
กูไปจัดแล้ว
ได้ยินแต่ขอ
ข้อยบ่ฮู้ว่าเจ้าอยู่หั่นเด้
ซิโก้ขออนุญาตได้ซิโก้ไปอารามได้มือ
ที่เดียวคนพากันเสียมแต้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 มอยู่เทิงหลังคากูก็ย่างเข้าไปอะอ้าไปนอนหลังคามันเป็นบ่คือโอ้สร้างว่ะไม่จังไดอ้ามันบ่คือ
จะไปกวนที่เห็น
กูไปเอามาสองขวดน้อยกองมัน
พอก็ไปนอนอยู่หันนี่กันมือขอหยุดงาน
เออเพิ่นก็ลงมา
ก่อนจะหยุด
ลงมาใส่เอาเกายามาใส่เอายามาใส่มาสั่งกด
สามสิบกีพันคู่กระแทน่ะ
พยาพานบุญมาบาน พยาพานบุญเพิ่นก็เอามาอีกสองใหญ่ก็น้อยหนึงบานนี่เพื่อนเมื่อหน้าบานตัวนี้
โอ้
พอพอมานอนเนี่ยซิโก้ไม่เห็นงานนะมันเดียวจังมันนอนอย่าง
มาพาน
หมู่บ้านนี่ทางหมู่บ้าน
นี้อยู่จัง เมื่อก่อนนี้มือขอหยุดงานนั่น
บ่แม่น
อยู่นะ
กินน้ำมันพาน
ข่อยยังเมื่อเมียนง่วคำว่า
พยาพานเอาเมื่อขวดน้อยหนึงกับสองขวดใหญ่
มือก้อยกุ้งหัน
บานโทรให้อาดีต้องมาอีกสองขวดใหญ่
เออ
อืม
บานนี้กินเบิดหันอีกเคลื่อนขึ้นมาหันอีกอีกบานปัญหามัน
ข่อย
อันนี้สิ
ข่อยบ่แน่ใจว่าหมู่เจ้าว่าข่อยแนมไปอยู่
แกน
ข่อยขี่
ไม่เห็นรถเราสมบัติ
ข่อยไปก็บอกเป้งข่อยเห็นอยู่
มึงเคลียร์ให้หยังเลย
อันบักเชืองไงคือแสบเลย
เขาก็เห็นเจ้าเขาว่าใครวะ
เหลือบ่แล้ว
โอ้ยสองทุ่มนี่ข่อยไปเมียนง่ว
โอ้
บ่เห็นเจ้าเดิ
พันยังไงพันคักพันนี่
บ่เห็นเจ้าว่าเห็นเอิ้นใส่ตอนนี้ไว้ผ่านตาย
พันพันจนบ่เหลือหยัง
ข่อยบ้านตัวโทรบอกเมื่อเมียนง่วแน่ทุ่มครึ่ง
โอ้ พันทั้งสามสิบกีด
ตายเลยพยาผ่านเราคือโทรไม่บอกอะไรเราเราเสีย
บุเรือยัง
เมียเราโทรข่อยข่อยอยู่นำหมู่เจ้าแม่นหมู่เจ้าลงมาส่งมาแย่
โอ้
เอ้ยไฟกันอยู่แล้วว่าท่านไอ้ตีดอกเจ้า
อ๋อช่วยนี่
ไฟกันอยู่หันเถียงกันอยู่หันอืมโอ้ยวันเป่าเดี๋ยวนี้
พี่เป่า พี่โป่ง
โอ้ย
พันพันพันพอดีละ
แจกพักกว่าเอาเราเข้าขาเด้
เป็นหยังแล้
เออเอา
หอด
ว
เอาที่ละเจ้า
เจ้าเด้ ก็เอาแล้ว
บ่
ให้เราได้นั่น
เฮ้ย
เป็นห่วงเราวะ
ตามหลอกเลย
บ่หรอกเอาปลาเป็นอีกถืออยู่เนาะสามพวก
ขี้กระตือกมวนดากเด้ บ่กิน
เป็นจังไหนกูอยู่นี่
ให้เราเลย
เป็นจังไหนกูอยู่นี่
โอ้ย
ไปไหนไม่ได้อยู่นี่
เถียงกันด้วยมัน
ไปเร็วๆยับไปลงไปก่อนยังกินสุกอยู่เด้อลงไปนั่นที่ละ
อู้เรากินเป็นแซ่บ
ปัญหามันเราสิกินหยังเดี๋ยวเรากินบ่สุกนั่น
สมใจอยาก
อิหยังก็อ้ายนี่
เอายาวอย่างเบิ่งก็ยังให้จังหน่อยเบิ่งอืม
มีคำบรรยายอยู่บ่นี่
อืมเอาว่านี่
บ่ได้พันน้ำเขาเนาะตับเนาะ
เอา เอา
มันบ่กินดีเลยมึงอ่ะ
นี่กิน
สร้างโกนอยู่นี่แล้วดูอึ้งยังบ่กิน
เออ
บ่บอก
อืมกิน
ยังบ่กิน กินอยู่บ่
ดูวึ่งกินหมาเขาไปกิน
หัวถังเขาร้องไว้เนาะอย่างนี้
วันเป่าเว้ย
ท่านก็ร้องเห่า เอาก่อนใหญ่ใส่ก็ร้องที่บ่ติดไง
นี่สร้อยตัวนี้สร้อยตัวนี้ลงทางนั้น
นี่นี่นี่ตั้งแต่เห็นบ่นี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 ่ตั้งแต่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราสิจัดดอกลุงหลานเราเห็นแล้ว
โอ้ยปาดเครื่องแนวนะ
เอาไปเลยตอนหนึ่งเลย
เออ
ตอนหนึ่งเดียว
มันบ่ท่านเขาหรอก
คือว่าอยู่มันก็ได้
ตัวตัวนี้ว่าจิตใครวะครับ
โอ้โหอัดกินหลายเทื่อแล้ว
ของคือเบิร์นเนี่ยคนนี้
โอ้เขาบ่กินเนื้อ
เต็มเลยหรอก
เอาอิสระมันก็ได้
เออ อิสระบำบัด
อู้
อิสระมันกินเนื้ออยู่
ก็ใส่เกลือไว้
บ่
โอ้ยไปใส่ยังน้ำจิ้มมีอะ
มันกินอยู่
อืม จุ่มจิ้มเนาะ
โอ้สั่งเนี่ย
ที่กูหมักครับ
ยังเสียงประมาทข้อ อืม
ผมมันนำในทางเสีย
อืม
เดี๋ยวนะต้องใส่ยังใส่เต็มหรอก
ทีละอันเนี่ย
บ่ไปหัน
บอก
ทีละตอนเนี่ยอืมตัวนี้ยากเอออ้วน
เป็นนี้
ไป
ซอยลากจูเนาะ
อืม
พ่อเอามาซอยไอ้
ใจเย็นลุงพี่จุยังหลายพี่
อืมเดี๋ยวเอาไว้ก่อนทางที่มันตัวที่
ซอยโรด
ว้าเดี๋ยวหาอะไรพอได้ย่างอีก
ย่าง ต้มก่อนนะแม่นอยู่
จุยังหลาย ซอยนิมนต์เสียของ
แต่ละลามากก็มักสุกไปได้บ่า
เมลซุปแซ่บเลย
บวม
แม่น
บวม
บ่สุกก็เริ่มๆไปไง
โทรศัพท์มาจะได้อะไรเติมไม่ร้อยนึงนี่
เออ เออ
บ่กินบ่
เฮ้ยเติมไม่ร้อยนึง
ไม่บอมบอมจับจูเลยบอม
มาเบียดเบียด เบียดย่างเหนื่อย
จูเนี่ยอะไรมา
บอมเนี่ย อุ
เอ้ อ
พอสิเติมเงินให้มึงมาค้าง
ย ปัญหาใหญ่เลยกว่านี้
มึงได้หยังกับเขา
ทอดไข่
โทรศัพท์
ยามค่ำมันขึ้นพี่น้องเอ้ยมันเหมิดมันได้ดึกๆมาเฮ็ดกันแซ่บหลายโอ้ย
อย่าหลายเลย
แต่ว่าข้าจะคุยกันทั้งนี้ฝัน <laughs> คุยลงไปวะที่
ว่าเลิกบ่ถึงบอกกันอันละ
คุยเล่นคุยหัวอยู่หันเบา
ถึงบอกว่าครับจี
บ่อยู่นี่สันตัว
พออยู่
โอ้อยู่แล้วจี
ใครอยู่อะ
เตือนเตือนพี่น้องมาโลด
ฮ่า
โอ้ยปั้นวันแหนมเนี่ยงเลยโอ้อย่าไรสบาย
บ่ทันเมื่อเอาเนี่ยนี่เขาสิว่านเขาบ่จังได๋
ว่าต้องใช้หมูก่อนมือนะเรามือเลย
ขอย่านบ่ขอย่านผลมาอันนี้โลกก่อนพี่
บ่แม่น
ไปหาบอกนะ
บาดเจ็บไปนี่บะมือเดียวก็บ่ได้ โอ้ยแจ๋วว่ะเฮ้ยผ่านผ่านตลอดบ่จอดตลาด
อ้าวพระเยซูได้เด้
เออมันคนละเบอร์
เรียกเมียผ่าผ้าเยอะตัง
ท้าทายบ่
ตายมากโอ้ยเยอะ
เออเฮ็ดหยังมากมาย
อยู่สูงลงต่ำ
อืมยังยังว่าถามมื้อนั้นเขายังถามเลยอยู่
ยังอ่าน ไม่ทำ
ไปกินก้อยกุ้งกับเจ้าก็ยังถามเลยเพิ่นว่านั่นเพิ่นว่าข่อยเว้าเล่นบ่จ้า
เอาให้ล้านที่ละร้อยหนึ่ง สิปั้นนั่น
อย่า อย่าไปสั่งสอนเขาหน้าคุยกับหัวหน้าโม่เบิดมื้อมัน
เอาให้มันที่ละคันสิปั้น
หัวหน้ามันบ่ขมพูดถึงนะ
ปาดยังมันผม
ผมใส่อีกที่เดือบีใส่เบิดโหลดอะ
แต่ดีใส่เบิดโต
จากแล้วยามโคมเพียงเนาะมันก็ทิมไปหัน
โอ้มือนั่นไปเฮ็ดงานก็ไม่ได้เราเฮ็ดขมขมขมอันนั้นเนาะขมสมเนาะแซ่บของเราเลย
ขมสม
แบบสูตรบ้านคอยเด้อมีทั้งขมทั้งสมสูตรบ้านคอยเด้อ
อ้าวใส่คักบี
ปิด
อยู่ไส
ฟักแหลกโอ้ยน้องเคยรังดี
โอ้กูบ่ได้กินเด้
โอ้ยเสียบ
มึงมึงจะมาคุยได้ถามกูอีหยัง
พอใหญ่ไพรัตน์ว่าโอ้ยสร้างกฎคือเป็นแสบบัดนี้ต้องมักสิตายพอใหญ่ไพรัตน์
ว่าโทษเอิญเรามาหน้าหาสองแล้วย่อยเนาะ
เอาไปสู้กันไหมทั้งโห
มาดอกให้เราพัก
โทรศัพท์
มาหรอกมาบ่มา
ผ่อนแหน่โอ้ย
หลายมือละ
คือกวนเพิ่นหลาย
เออแม่นเมื่อคืนเราว่ามันดึกอยู่ว่าทางคนได้ยินเสียง
บอก
แป๊ะแจ้งไปพอลุกมาเหี่ยวยังไงได้ยินเสียงเราอยู่
ไปรีบกัดก่อนที่ตาย
อืมแต่เมื่อคืนก็เห็นหมู่เจ้าก็บ่แน่ใจว่าหมู่เจ้าก็เป็นเมื่อเมียนงัว
บัดหยังมาแล้ว
มันเหมือนหวยใช้ทุ่งนาบ่
ไปตะมุง
แม่นเมียเมียก็ไปเมียน
ไปตะมุงหนึ่งเลย
เมียไปเมียนทุ่มเครื่องไว้เมื่อคืน
ถ้ากันไปยังบ่ตึงแฮกิน
โอ้ยแกงว่ากูถือไปสองขวดน้อยเพิ่นเสียมันเยอะมันค่าคุณ
ตึกแห ตึกแห
เออ
ตึกแหหน้ามันยังบุญ
ลงมาติดสตาร์
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
จังสิเราก็เฮ็ดเมียอะไรกิน
อืมเจอเมียเราท้องไก่เดียวนี่
ยอด
มันท้องไก่ยังได้มีลูก
ใบอ่อนเลยล่ะยาห่วยนี่หน่อย
นี่พี่น้องในร้านว่าท่านเพิ่มเพื่อนเรามีหอดเวียดอยู่นี่
ตัวนี้มันสุกๆเรียบๆแล้วครับพี่น้อง
โอ้
ไม่มีหอดเวียดอยู่เดี๋ยวนี้
ดิบเลยวะ
เป็นมันสุกแล้วครับ
เสือเสือบ่
มวนเรากันนะ
เสือเสือ
เสือด้วยน้ำมันมัน
มึงคอยเอาตัวมันมันๆเนี่ย
เสือเสือเสือ
หมอแม่นมาแล้ว
เจ้าเลยมันมันทางกู
แหน่โอ
แก้วเราบ่ได้ยก
ว้าย
้ย
ไอ้ร้านเสียเด้อนี่
เสียแล้วเสียดินี่แบบนี้แม่
เสีย
คุณเรียนตัวไปจอยรุดนัดดี
เสือบ่
เอ้า
อืม
หมอไม้โก่งหอมคุณหลอด
นี่แต่จอมยุทธ
มันอยู่ที่การพูดคุยเขาว่าเขาเฮ็ดงานดีเบิดล่ะอยู่ที่พูดคุยเขาพอเข้าใจว่า
อืม
ขอไปลงขอไปลงใส่ดิ
มึง เออหมอแม่นนำกัน กูก็ไปหมอแม่นอยู่
ไปลงหน้าตู้ดีครับ
มาเบ็ดเบ็ด
บอมบอม
จางเนี่ยเด้อ
คุยกันบ่ยากเลยถามฮอดยืมเงินหมดเลย
ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่า
จอมยุทธ มื้อนี้ตลาดนัดได้มื้อนี้เราช้อปปิ้งแบบเต็มที่เลยไปหอมื้อนี้เงินออก
เรื่องงาน เอาส่วนอย่างอีกเว้ยมึงเอาแจกให้ไม่กิน
เดี๋ยวนะ
วันวันพฤหัสหน้าสาวัส
อืมต้องพรีเมียมแล้ว
นี่พอดีเลยครับนี่พอดีเลย
ฝนมาตกไปโอ้ย
พอดีเลย
โอ
เต็มสปีดเลย้มื้อนี้ตลาดนัด
ยอย่างขนาดนี้พอดีเลย
โอ้ย
โอ้ ย เป็นมะเร็งแล้ว เป็นมะเร็งในระยะสุดท้าย
โอ้ย โอ้ย
มันบ่ลงมันบ่ลง มันตอนไอ้
เฝ้ายกตีนะห่วย
อื้อหือมันบ่มีน้ำรองเลยนี่
อู้
ท่านพูดเสิร์ฟประสังกับบันอุ
เออบ่จักถีบจักแดนครับ
้ยจะได้ของกิน
ที่ยกยกยก
กูย่านแล้วนะเว้ย
เนื้อติดคอสิตาย
ไอจนสิตายมันก็ยังบ่เสืออยู่
ยกยกไปที่
อุ้ยปวดสมอง
เฮ็ดซะก่อน
เอาเนี่ย
มันดื่มกันแพ้
นั่น
มันจะมาเหรอ
ได้ว่ามันสุกบ่สุก
โอ้ย
นะ
อืมมันยังหนุ่มกว่ากันนี่ล่ะ
เออแซ่บแล้วเนาะ
หนุ่มเนี่ย อืม
แซ่บดีครับ
อืมมา
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
อืมบ่
เป็นเครื่อง
เจ้าว่าบ่กินก็เอามาบ่
เออ
เอาให้เป็นตรงดงลงสีมันสิบ่ได้ยุบแก้วหลายบ่
หยอกเจ้าอยู่
เออ เอาโลดหน้าเคียวเห็นไหมกับตัวพริกยังอยู่ได้
เนาะอย่าให้มันเบิดได้แก้ว
พริกยังอยู่
อืม
เออ
เนี่ยเหมือนน้าเอาพี่กับเน่า
มันอยู่ทางทำไอ้บักข้าวมันเนี่ยเจ้าโม่มันกรอบนุ่มอร่อย
มันเป็นเจ้าอ่ะครับ
อืม
โอ้
หูปะไปกับหมวนกินดิบอยู่
ไอ้ลานไปจับหยังมาสั่นมาสั่งไว้เขียวมามัน
มาม
เมื่อนี้ถ้าเมียก็ว่า
สองตอนสมัยที่ร้อยห้าสิบ
ว่านเขามื่นยังสิแจ้งไล่หาทางรถ
พันร้อยห้าสิบกูเกา
แต่ทางดูโอเคก็โอเคกัน
ชุดหางดีกว่าว่ะ
เออ
สองตอนบ่
ทางบ้าน
เออสองดิบ
แล้วตอนเดียว
สองหม่ำละ
ดีทางบ้านแสนแหลนนี่เลยนี่เขาว่าให้ซอยนี่บ่อยากซอยเด้อ
ซอยแพ้ได้
เศร้าว่าไปสุดมันว่าเพราะว่าสิบ่สู้เด้มื้อนี้
เพิ่นให้เจ้าอยู่เขามีเราขวดนึงเขาว่าจะเอาให้เจ้าว่า
เออก็ บ่นิสัยข่อยจะสู้ยามใดก็ไหลนะ
เพิ่นให้เจ้านะว่าจะเอาเราให้ได้เจ้าบ่จอด
เห็นว่าเจ้าเอาให้ข่อยบ่ว่าไปสุดว่า เจ้าสิเอาบ่เอาบ่เอาเจ้าเสียเศร้าว่าซั่น
ซื้อให้ ปล่อยรถกินเราบ่กิน
เอ้าข่อยเสียเราเศร้าเด้มันเบิดแล้วสิเสียเจ้าเด้อบัดเอาว่าซั่นเอามาเปกหนึง
พี่เมียไม่ได้ขนาดนี้บ่บ่
สุด
โอ้ย
กินได้
ทางอูดรูดบัดนี้
พี่เมียพี่เมีย
ยอดเลย
เออ
ว่าดี
ใส่เงินเปกหนึง
ทางการสุดยอดเลยเด้
ใส่เพิ่นสองคนที่กับสร้างสุด
อืม
สุดยอดสุดยอด
สร้างคุณกับย่านจักย่านหยังดอกสร้างคุณย่านเทียผมจังได๋ดอกผมบ่ฮู้คือกัน
ขอนำไปสุดเปกหนึง
โลเกียวรอกันเนาะ
เออเป็นมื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 ออยากม่วน
อย่าบังคับกัน ยามกินหอกแกไปบ่กันนะกินตัวของเฮามีนี่ซะก่อน
อืม
เออ
ซาโอ้สบาย
บายคะแนว
เส้นแลนครับทางโบเลยวะ
เอาถุงไว้นั่น
เจ้าก็เสียอยู่ทาง
ไว้
สิห่อบ่
ล่าง
ฮะ
ดังโดนน้ำกันน่ะออกคนไหนยำมันนานได้หว่าเนี่ยอืม
เบิ่งนางนากัน
อืม
เข้านางนากันแรงเบิ่งได้มาเล่นเนาะวะเนี่ยโอ
อืม อืม
เออ้
ย
เฮ็ดเฮ็ด
สรุปจะจะวันหมาบ่
บ่ว่าท่านว่าเด้อ
เอา
เออ เศร้านั่งหนา
เราหนัก
ทำอุปกรณ์เนาะ
เนาะเป็นไรแต่
ไปก็ไปพงอีกแล้วงานบานตลาดกักแล้วอยู่ว่าสร้างมืออื่นเพิ่นมาถามอีกเด้
ไปอีก สร้างกะวาวะ
จัดไปจัดไปในเสีย
ง
ย่านมันย่านแล้วล่ะย่านแล้วล่ะ
ๆเออ
แม่ป่วยดิ
บ่เคยย่านก็ก็ยังย่านแล้วเนี่ย
แมวกวนบ่
คือไรบ่
เอาสำหรับมื้อนี้ก็เบิดเวลาแล้วพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม
ด่าบ่ย่าน ด่าบ่เป็นหยังบ่ด่าเด้ต้องดีใจดี
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
โต
ขอบพระคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
สบาย
โอ้ยเบิ่งหน้าแต่ละคน
มีคนทางยูทูบ
ว่า
เนื้อเป็นตาหยั่งแท้
เออไอ้เราหมดไอ้อยู่ในหัว。